มาพี่น้องครับผมมากินข้าวนำกันพี่น้อง นี่นะครับผมนี่ แกงปลาคอพี่น้อง แกงปลาคอใส่บวบหน้านะครับผม แซ่บๆพี่น้องมาครับผม อืม อืม สุดยอดพี่น้อง สวัสดีครับผมบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดแกงปลาคอใหญ่พี่น้องแกงปลาคอแกงปลาดุก ใส่เห็ดปวกพี่น้องเลยถ้าเบิกครับผม นี่นะครับผม ปลาที่หามาได้นะครับผมเนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดครัวซะก่อนนะพี่น้องนี่ สิมาแกง แกงปลาคอใส่เห็ดให้ รับชมกันนะครับผมอ่ะเอาเลยไปเฮา นี่นะครับผมเห็ด ที่หามาได้เมื่อวานนะครับผมเนาะนี่ เห็ดนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาตำ เครื่องเครื่อง พริกแกงบ่
เครื่องแกง
ตำเครื่องแกงก่อนนะครับผมมีพริกนะครับผมมีหอมมีตะไคร้นะครับผมเนาะอ่ะผมตำเลยครับผม ตำอยู่อะไรกันครับมาเบิ่งเครื่องกันก่อนนะครับผมเนาะนี่เห็ดนะครับผมนี่ เห็ดที่หามาเมื่อวานนี่พี่น้อง เห็ดปวกแกน้อยพี่น้องนี่ แล้วก็ปลาข้อ ปลาข้อพี่น้องปลาช่อนพี่น้องนะแล้วก็ปลาดุกนะครับผมนี่ ปลาดุกนาพี่น้องเด้อสองตัวตัวพวกนี้พี่น้อง นี่นะครับผม นี่ก็กำลังดังไฟพี่น้อง นี่นะครับผมนี่ก็ผักของเราเอาอยู่ตามท้องในท้องนาพี่น้องมีบวบ ผักอีตูพี่น้องต้นหอมผักชี นะครับผม แล้วก็เบื้องหน้าเขาไปนำพี่น้องเอ้ยเขากำลัง สีเหลืองพี่น้อง โอเคครับผมตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วพี่น้องครับผมให้ใส่เครื่องที่เราตำไปเมื่อกี้นะครับผมเนาะ
อืม
โอเคครับ ใส่ไปเลยครับผม หอมๆพี่น้อง มันนี้จะมาแกงปลาคอสู่พี่น้องกินเด้อพี่น้องเด้อมันนี้
ท้องไร่ท้องนาคือเก่า
อยู่ตรงไร่ท้องนาคือเก่าครับผม บรรยากาศดีดีพี่น้อง อากาศก็เริ่มเย็นนะครับผมนี่ ยามเช้าๆนะพี่น้องเนาะอากาศเย็นพี่น้องยี่สิบสองยี่สิบสามองศาครับผม อยู่ บ้านนอกเฮานะพี่น้องอากาศเริ่มเย็นแล้ว นี่นะครับผมไปใส่น้ำปลาแดกพี่น้องวันนี้ น้ำปลาร้าปรุงรสนะครับผม ใส่เข้าไป หอมหอมปลาร้า อืม เออมันลมกันดีดีพี่น้อง
น้ำปลา
ใส่น้ำปลาปรุงรสเข้าไปพี่น้อง อืม
อ๋อ
ผงนัวพี่น้องใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายครับผม อ่าลมดีคักขนาดพี่น้อง เดี๋ยวคนๆจังหน่อยพี่น้อง
อืม
หอมหอมพี่น้องหอมบ่ทั้งหุ่น นี่ครับผมเราใส่เครื่องไปก็ให้น้ำเดือดจักหน่อยพี่น้องเราก็สิใส่ปลาเข้าไปครับผม ต้องหาหยังมาบังลมใช่เนาะ
อืม
แม่นบ่
อืม
ลมมันแรงโพดนะครับ โอเคครับผมตัวนี้น้ำก็เดือดแล้วพี่น้องครับผมสิใส่ปลาลงไปครับพี่น้อง
อืม
นี่นะผมปลาที่เราหามาได้เมื่อคืนนี้พี่น้องเด้อนี่ นี่นะครับผมนี่ หาจากปลาธรรมชาติพี่น้องตามให้ตามหน้าตามคลองเลยพี่น้องเด้อ ไปใส่ลงไปพี่น้องอืม นะ ปลาสดๆเลยพี่น้องนี่
อ๋อ
ทั้งปลาดุกทั้งปลาคอเลยพี่น้อง ปลาคอใหญ่ นี่ทามันเดือดแล้วครับผม ครับผมใส่บวบๆลงไปพี่น้อง นะครับ บวบนาพี่น้องเด้อนี่ บวบขึ้นจากธรรมชาติพี่น้องบ่ขมเด้
บวบน้อย
บวบน้อยบ่ขมพี่น้อง ถ้าบวบนาบวบปลาปกติมันสิขมนะครับผมอันนี้มันบ่ขมนะครับบวบหวานนะพี่น้อง
อืม
บวบหวานนะครับผมนี่เบิ่งปลาพี่น้องอู้ย เฮ้ย แกงแบบธรรมชาติพี่น้องปลาธรรมชาติ ผักผักผลไม้ผักกับธรรมชาติ
อืม
หาเห็ดก็เอาธรรมชาติพี่น้อง หาเอาตามป่าพี่น้องเห็ดก็ได้ โอเคครับผมตอนนี้กับ ต้มแกงปลาข้าวกับซุปไปที่เรียบร้อยพี่น้องนี่หอมพี่น้อง หอมน้ำปลาร้าหอมผักหอมปลาพี่น้อง นี่ใส่เห็ดลงไปพี่น้องนี่ นี่ครับใส่ลงไปโหลด แซ่บพี่น้องสูตรนี้ เป็นน้ำเป็นน้ำอยู่ตามธรรมชาติเลยพี่น้องเนาะเฮ็ดกับข้าวที่ในกระแซ่บพี่น้องครับผม กินกระแซ่บพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนา เฮ็ดหยังกระแซ่บเด้อพี่น้องเด้อพระอีตู้บ่แม่นนี่
อ๋อ
นี่นะครับผมนี่
ต้นหอม
ใส่ลงไปแล้วครับผม สุดยอดสุดยอดเลย
ต้นหอม
นี่ โอเคผมเดี๋ยวเราสิไปกินกันนะผมเนาะกินอย่างกันสักนิดสักหน่อยกับปิดคลิปนี่พี่น้องเนาะผม สิได้ไปหาปูหาปลาต่อพี่น้องยกสะดุ้งต่อนะครับผมอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับผม นี่นะครับ ให้ผักมันสุกก่อนนะครับผม เพิ่งปลาคอพี่น้องปลาดุกพี่น้องเนื้อเหลืองๆพี่น้องปลาดุกหน้าพี่น้อง ยังเหลืออยู่เมื่อคืนพี่น้องเอาบ่ได้พี่น้องเบ็ดขาด เมื่อคืนนี่นะ แต่จะเอาสะดุ้งไปลงคือเก่าพี่น้อง จังได้เอากระต้องไปตักเอาคือเก่าพี่น้องจังได้พี่น้องปลาปลาหลายๆพี่น้องแต่เอาบ่ได้ ช่วงนี้ช่วงปลาบืนนะพี่น้องปลากำลังขึ้น ขึ้นขึ้นหลายๆพี่น้อง เดี๋ยวพายุมาอีกกันเนาะพายุมาอีกปลาให้จะขึ้นหลายพี่น้อง นี่นะครับผม โอเคผมในห้องเสร็จเดี๋ยวเราไปกินกันครับผม มาพี่น้องครับผมมากินข้าวนำกันพี่น้อง นี่นะครับผมนี่ แกงปลาคอพี่น้อง แกงปลาคอใส่บวบหน้า ใส่เห็ดปวกพี่น้อง นี่นะครับผมนี่ นี่ปลาดุกพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องกินจะคำสองคำพี่น้อง ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วก็ปิดคลิปพี่น้องเด้อ อืม อืม ดูกินอยู่ตรงไหนเนาะกินอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าพี่น้อง นี่นะครับผม แซ่บๆพี่น้องมาครับผม อืม อืม สุดยอดพี่น้อง สุดยอดเลยว่ะปลาธรรมชาติพี่น้องมากินแซ่บๆพี่น้อง เห็นไหมครับผม ขออยากกินสักคำสองคำพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง จะปิดคลิปนะครับผม นี่นะครับ อืม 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 แซ่บพี่น้อง ปลาธรรมชาตินะครับผมเนี่ย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปเห็ดแกงปลาพี่น้องแกงปลาดุกแกงปลาข้อพี่น้องใส่เห็ดปวก ใส่บวบหน้าพี่น้องเนาะ นี่นะครับผม ถ้ามาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องบ่าวภูไทพากินไปเที่ยวนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ